คนที่เกิดวันอาทิตย์ห้ามเลื่อนผ่านนะคะ สัปดาห์นี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ในเรื่องงานนะคะ ฟ้าเปิดค่ะ ได้โอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ส่วนเรื่องการเงินค่อนข้างมีปัญหานะคะ แล้วก็สุขภาพอาจจะทำให้เจ็บป่วยจนไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันในช่วงนี้นะคะ ได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็เรื่องความรักนะคะ อาจจะมีปัญหาทำให้รู้สึกเสียใจเศร้าได้นะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมมารับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเรื่องไหนดีก็น้อมรับไปด้วยนะคะ ดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าเจ็ด ถึงวันที่ ห้า ตุลาคม สองห้าเจ็ด นะคะ ในเรื่องงานค่ะ ในไพ่สามใบนี้นะคะ ในเรื่องงานที่ช่วงที่ผ่านมาคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบกรับภาระค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นคนปฏิเสธไม่ค่อยเป็น ทำให้งานไม่ค่อยทันนะคะ ให้ระวังนะ อาจจะถูกหักหลังได้นะคะ อาจจะถูกแทงข้างหลังนะคะ แต่ว่าก็จะมีข่าวดีนะคะ เป็นช่วงที่คุณเปิดรับโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ในเรื่องงานค่ะ นางฟ้ามาโปรดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะได้มีข่าวดีในเรื่องงานเกิดขึ้นนะคะ การเงินนะคะ ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ ในเรื่องการเงินห้ามเซ็นค้ำประกันให้ใครเด็ดขาดนะคะ ถ้าทำสัญญาอะไรให้ดูดีๆนะคะ ระมัดระวังอ่านข้อสัญญาให้ดีๆนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถค่อนข้างเยอะ แต่ผลตอบแทนน้อยมาก ทำให้รู้สึกน้อยใจนะคะ ให้อดทนก่อนนะคะ สุขภาพนะคะ ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ ในเรื่องสุขภาพระวังอาการปวดข้อมือนะคะ ระวังของมีคมค่ะ หรืออาจจะเป็นโรคขัดเบานะคะ ทำให้คุณเจ็บป่วยนะคะ อาจจะแบบว่าต้องนอนพักนะคะ หรืออาจจะใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้เต็มที่นะคะ เพราะอาการป่วยที่เกิดขึ้น ระวังนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องโรคภูมิแพ้ ระบบทางเดินหายใจนะคะ แล้วก็สายตามัวมองไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ความรักนะคะ ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ความรักนะ อย่าเพิ่งคิดเองเออเองนะคะ ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพนะคะ ต้องออกกำลังกาย ต้องรักตัวเองก่อนนะคะ ถ้าจะคิดทำศัลยกรรมช่วงนี้ให้งดไปก่อนนะคะ อาจจะมีปัญหาค่ะ ต้องงอนต้องง้อกันอยู่ตลอดเวลาค่ะ ทำให้เครียดค่ะ คิดมาก แล้วก็รู้สึกว่าความรักครั้งนี้ค่อนข้างเครียด ไม่อยากจะอยู่ตรงนี้ แล้วรู้สึกว่าหดหู่ เสียใจ อาจจะโดนทำร้ายร่างกายและจิตใจนะคะ แนะนำนะคะว่าให้ไปทำบุญนะคะ ถวายเทียนนะคะ ปล่อยนกค่ะ ถวายน้ำให้พระนะคะ ปล่อยปลาค่ะ บริจาคเงินให้กับมูลที่เด็กนะคะ บริจาคหลอดไฟนะคะ ให้กับทางสาธารณะนะคะ เพื่อเสริมดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงค่ะ